สวัสดีครับ เช้าวันนี้เป็นอีกวันหนึ่ง ที่เรามาออกกำลังกาย แต่ก็เปลี่ยนสถานที่ออกกำลังกายครับ วันนี้มาถึงวังน้ำเขียว นครราชสีมาครับ เราก็จะมาพักอยู่ที่เวลาเวียนรีสอร์ทซึ่งเป็นรีสอร์ทอยู่ที่วังน้ำเขียว สวยงามครับ อากาศเย็นสบาย ด้านหลังของห้องพักก็จะมีสระว่ายน้ำนะครับ เป็นสระที่กำลังพอดีเลยครับ น้ำไม่ลึกมาก เด็กๆก็สามารถที่จะว่ายน้ำได้นั้นด้านขวามือครับ เป็นภูเขานะครับ ด้านขวามือจะเป็นภูเขา ยอดเขา ช่วงเช้าวันนี้ก็เหมือนกับจะมีเมฆลอยนะดูด้านขวามือครับ เมฆกำลังลอยมาพอดีครับ เกาะใบไม้ เป็นเมฆลอยใกล้ตัวเราครับ ก็จะเป็นเมฆวนไปวนมาลอย อากาศเหมือนกับเมฆมาสัมผัสกับตัวเราเลยครับ ช่วงเช้านี้อากาศเย็น ลมพัดสบายสบาย เหมือนฝนกำลังจะตกมาด้วยซ้ำไป ตอนนี้อากาศเย็นนะครับ ลมพัดสบายสบายนะครับ ช่วงเช้านี้ก็มาออกกำลังกายตรงนี้